ได้เวลาออกไปหาข้าวกินค่ะทำงานเสร็จแล้วนะคะ ขับรถ เราก็สะดวกนิดนึงตรงที่ว่าเราก็ไม่ต้อง เดินไปขึ้นรถไฟฟ้า เพราะว่าวันนี้เรามาหลายคนนะคะ มีทีมงานเต็มไปหมด เดี๋ยวพี่บอยจะ ตอนนี้อยู่ไบเทค บางนา เดี๋ยวจะไปกินข้าวแถวๆรัชดาก็ขึ้นทางด่วน แล้วก็ ขับรถก็ดู map เดี๋ยวนี้เราดู map เนาะรถเราก็จะมีสัญญาณมือถือถูกไหมคะ มีมงมี map เราก็จะต้องใช้ เนี่ยค่ะ จ่ายเงินผ่าน เดี๋ยวขึ้นทางด่วนก็จะผ่าน อ่าเขาเรียกอะไร Easy Pass ถูกปะ นี่ค่ะเห็นไหมปื๊ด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 
โอ้ ยไวมาก
ปื๊ดปื๊ด คืออย่างนี้เธอ พี่บอยเคยไปนั่งรถคนอื่น เพื่อนฝูงเคยถามพี่บอยว่า ทำไม รถพี่บอยถึงสัญญาณปื๊ดปื๊ดเลย คือพี่บอยติดฟิล์มลามิน่า ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มรุ่น Cerametric ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีเรื่องของ การไม่ปิดกั้นสัญญาณใด ๆ ก็แล้วแต่ที่คนในรถจะใช้หรือรถต้องใช้ในการที่จะเชื่อมไปกับอุปกรณ์เยอะแยะไปหมด เช่นเข้าทางด่วนอย่างเงี้ย เข้าทางด่วนเนี่ยมันก็ปื๊ดปื๊ดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามี Easy Pass เราจ่ายเงินปุ๊บ เราไม่ต้องมาหยิบตุ๊กตักตุ๊กตัก เราไม่ต้องมาตื่นเต้นตกใจให้คันหลังมันด่าว่าทำไมเราไม่รู้จัก เอ่อใช้ฟิล์มดีๆ เธอเคยเป็นไหมบางทีเนี่ยเขาติดไปแล้ว แต่ฟิล์มเนี่ยมันเป็นฟิล์มที่ไม่ได้ออกแบบเทคโนโลยีมาเพื่อจะส่งเสริมให้เทคโนโลยีในการใช้สัญญาณต่างๆ มัน smooth ฟิล์ม มันก็เลยไปกั้น ไปสกัดสัญญาณต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเธอเคยขึ้นทางด่วนไหมแล้วมันจะหยิบตรงนี้มาปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ต้องไปให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสแกน เพราะว่า สัญญาณอุปกรณ์เนี่ยมันไม่สามารถทะลุผ่านฟิล์มได้ พี่บอยไม่เคยเป็นเลย เพราะพี่บอยใช้ฟิล์มลามิน่าซึ่งเขามีเทคโนโลยีเรียกว่า Digital Boost ก็ทำให้สัญญาณต่างๆเนี่ยมันปื๊ดๆมันโอเคมากมันสะดวกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ฟิล์มที่ดีนะ นอกจากกรองแสงช่วยเรื่องความร้อน ก็จะช่วยทำให้ชีวิตเรา smooth ปื๊ดๆอ่าหรือระบบสัญญาณรถบางครั้งรถเราใช้ Apple CarPlay ถูกป่ะมันลิงก์ มือถือเนี่ยอยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในเนี่ยเธอบางครั้งมือถือมันต้องสัญญาณเต็มถูกป่ะ ห้าจี อย่างเงี้ย เราจ่ายเงินมือถือ ห้าจี แต่กลายเป็นว่า สัญญาณพอเข้ามาอยู่ในรถมันไม่มาเต็มเพราะว่ามันถูกกั้นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำนะคะอย่าเลือกฟิล์มถูกควรจะเลือกฟิล์มดีมีคุณภาพ หนึ่งในคุณสมบัติของฟิล์มที่ดีนอกเหนือจาก กันความร้อนนอกเหนือจากพวกเธอจะต้องดูเรื่อง สายตามองคมชัดมองทัศนวิสัยในการขับรถที่คมชัดแล้ว พวกเธอต้อง ดูฟิล์มที่มันไม่บล็อก ไม่กั้นสัญญาณซึ่งรถคันนี้ไม่เป็นเนี่ยฟิล์มพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตในเมืองไทยนะอันนี้นี่คือนำเข้าจากอเมริกาเขาเป็นฟิล์มที่มีมาตรฐานระดับโลกผ่านกระบวนการคิดค้นวิจัยโรงงานเขา ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ สั่งเข้ามาใช่ไหมคะติด เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเทคโนโลยีได้รางวัลต่างๆ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆการันตีเลย แล้วพี่บอยบอกได้เลยนะคะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่แดดแรงมาก เพราะฉะนั้นนวัตกรรมในการคิดค้นเรื่องของฟิล์มกรองแสง นอกจากทำให้ดูสบายตา ยังกันเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเนี่ย นวัตกรรมตรงนี้เนี่ย ลามิน่าเขามีเลย เพราะว่าเขาเป็นฟิล์มที่ Import นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ แล้วก็การันตีรางวัลมาแล้ว ทั่วโลกนะคะ พี่บอยก็มั่นใจ การใช้ฟิล์มลามิน่ากับรถของพี่บอยทุกคัน เพราะว่ามันคือ ชีวิตของเราต้องอยู่กับฟิล์มที่มีคุณภาพ เราขับรถทุกวัน เราซื้อรถมาคันหนึ่งเนาะเป็นล้านๆ เราก็จะต้อง อย่าเสียน้อยเสียมาก เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แนะนำทุกคนค่ะ ถ้าจะเลือกฟิล์ม ต้องฟิล์มลามิน่าค่ะ มาแล้วนะคะ ปึ๊ดปึ๊ด มาแล้วนะคะ มาแล้ว เตี้ย สบาย แล้วก็สัญญาณชัดแจ๋วปึ๊ดปึ๊ด บางคนยังต้องหยิบกล่องไปให้เจ้าหน้าที่เขาสแกนตึ๊ดๆอีกนะ เพราะว่า ฟิล์ม มันปิดกั้นสัญญาณ แต่พี่บอยไม่ต้อง ไม่ได้เพราะว่าฟิล์มพี่บอยใสนะ พี่บอยก็ไม่ได้ใช้ฟิล์มใส อันนี้ใช้ฟิล์มเซราเมติกของรามีน่า ข้างนอกจะมองข้างใน ไม่เห็น แต่ข้างในจะมองข้างนอกทัศนวิสัยกระจ่างชัดเจนนะเธอดูเนี่ยเห็นไหมมองเห็นข้างนอกแต่ไม่ร้อนเลย และข้างบนตอนนี้ก็เปิด ซันรูฟ ก็ไม่ร้อนนะคะ ขอบคุณลามีน่าที่วันนั้นไปติดและแนะนำพี่บอย เขาให้ความรู้เขามีหลายรุ่นนะลามีน่า มีตั้งแต่รุ่นราคากลางๆไปจนถึงสุดยอดที่เป็นนวัตกรรม ขอบคุณที่แนะนำของที่ดีให้พี่บอย Happy World Happy World Happy World World World
ละเอียดมากติดทุก
อ๋อเขาติดเขาติดเขาติดหมดแล้วเขาติดไม่มีขอบด้วย
บาน
เพราะว่าไม่ใช่ฟิล์มทุกตัวจะทำได้ มันต้องเป็นฟิล์มที่มีคุณภาพ เป็นฟิล์มที่ยืดหยุ่น เป็นฟิล์มที่ ช่างต้องเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตัวนี้ ช่างของลามิน่าเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการติดเต็มแผ่นและไม่ตัดต่อ โค้งก็จะดูสบายตาดู smooth นะคะ แล้วก็การันตี เจ็ด ปี คือฟิล์มที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย เวลาลอกเนี่ยมันจะทำให้กระจกเสีย ฟิล์มที่มีคุณภาพเนี่ย เวลาลอกมันก็จะลอกง่าย ทีนี้เนี่ยทุกครั้งในการลอกเนี่ยมันก็จะส่งผลกับเรื่องของตัวเคลือบน้ำยาจากกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราติดฟิล์มไม่ดีทุกครั้งที่เราติดเนี่ยมันก็จะมีผลกับการทำให้กระจกมีปัญหา แล้วฟิล์มที่ดีคือลอกง่าย ถ้าฟิล์มไม่ดี ติดแน่นลอกยาก ไอ้ลอกยากเนี่ยต้องใช้เคมีเข้าไปทำมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ การสึกหรอของกระจกเราติดลามิน่าแล้วจะ มั่นใจค่ะว่าหน้าไม่พังแบบฉันนะคะ หน้าเป๊ะ ฝ้าไม่มี หมอไม่ต้องเข้า หมอไม่ต้องเข้าเรื่องฝ้า หมอเข้าเรื่องโบท็อกซ์กับหมอเข้าเรื่องสลาย fat ตรงคอพอในเหนียงเหนียงใหญ่มากเห็นปะเหนียงใหญ่มากเลย อ้าวทำไมข้างหน้าไม่เติมเงินหรือว่าสัญญาณเครื่องไม่ผ่านคะ นี่เราเจอด่านที่สองใช่ปะเนี่ยคันนี้ถอยมาแล้ว
แม่ต้อง
ยังไงอะเราต้องถอยเหรอ
เราต้องถอยอีกไหมแม่
หรอถอยถอยถอยเหรอ
เราถอย
ถอยเหรอคะต้องถอยเหรอ
อ๋อเขาเผื่อเขาไม่พอใช่
เอา
อ้าวไปแล้วนี่ไงถ้าฟิล์มไม่ดีมันจะมีปัญหาเธอสัญญาณมันจะมีปัญหามันจะบล็อกโอ้คุณพี่คุณพี่จอดก่อนหนูจะบอกให้ให้ไปติดลามิน่าคุณพี่มันมีสองอย่างก็คือกล่องคุณพี่แบตหมดกับสองฟิล์มมันบล็อกไม่ให้สัญญาณผ่านในประสบการณ์บนท้องถนนตรงๆเลยนะคะ
อ่ะ
อยู่ดีคอนเทนต์ก็เข้า
เออ